สวัสดีครับ พวกเราทีมกศนจังหวัดพิษณุโลก เอ็น เอฟ สิบสอง
เด็กกศนมีอะไรมากกว่าที่เราคิดเยอะ เด็กกศนเหมือนกับแบบว่าจะมีความรักความผูกพันมากกว่า สิ่งที่เราให้ก็คือให้ใจไปค่ะ ซึ่งหนูคิดว่าการให้ใจกับนักศึกษากับลูกศิษย์อะค่ะ มันจะเป็นผลตอบแทนมา ซึ่งเหมือนแบบว่าใจให้ใจไปมากกว่าค่ะ
ทีมของพวกเรานะครับเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดพิษณุโลกทุกคน เป็นลูกของสมเด็จพระนเรศวร อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจกับทีมของเรา เอ็น เอฟ สิบสอง ด้วยนะครับ
เรามุ่งมั่นพัฒนาความสามารถนักศึกษา บอกได้คำเดียว สุดยอดกศน.